สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ นี่ป้าศรีก็มีทานตะวันสวยๆมาค่ะ เส้นคู่นะคะ ประกบคู่กากเพชรกับ เนื้อทรายค่ะ นี่ก็เป็นกากเพชรเส้นเดี่ยวๆเลยค่ะ ทีนี้ตอนแรกป้าศรีก็ทำคลิป แต่บัวมองไม่เห็นป้าศรีก็เลยมาทำใหม่เป็นเส้นคู่เพื่อจะได้เห็นชัดๆค่ะ ก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ สีเขียวก็มีค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะ ตัดที่ความยาว 80 เซนติเมตร 4 เส้น อันนี้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายตาระฆังนะคะ แล้วก็พับทบมาให้ปลายยาวต่างกัน 3 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เวลาเราทำฐานเราก็จะใช้ปลายด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เราก็จะมาทำฐานกันค่ะ เส้นที่ 1 ค่ะ เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่ 1 นำมาคล้องเส้นที่ 3 แบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดเป็น 4 คู่ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านบน ของแต่ละคู่พาดเฉียงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายเราก็สอดล็อกไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็กดให้เป็นรอยตายตัวไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็พลิกมาค่ะ เราก็จะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมด 4 เส้นนะคะ 1 2 3 4 เราก็ได้ 4 เส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะปล่อยเส้นด้านล่างของ 4 เส้นนี้ลงมานะคะ เราก็หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นที่จะหยิบขึ้นมาทับไม่มีแล้วค่ะ ก็เหลือ3เส้นแบบนี้ แล้วก็หยิบเส้นด้านล่างของ3เส้น สอดเข้าไปในช่องที่1แบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าในช่องที่1ลอดมาออกช่องที่2แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เราก็สอดเข้าทางช่องที่1เราก็ลอดไปออกในช่องที่3แบบนี้นะคะ ก็รวบเข้ามาค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับไปด้วยค่ะ กระชับแล้วเราก็พลิกขึ้นมาค่ะ เราก็จะหยิบขึ้นมา4เส้นแบบนี้นะคะ เส้นทางขวาก็พาดไปแบบนี้ค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาก็เป็น4เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมา เราก็จะทำให้ครบทุกเส้นแบบนี้ค่ะ ก็ครบทุกเส้นแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะเหลือแค่3เส้นแบบนี้ค่ะ ก็พลิกมาค่ะ หยิบเส้นทางขวาสุด สอดเข้าไปในช่องที่1แบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1ก็ลอดไปออกในช่องที่2 เส้นถัดมาค่ะ สอดในช่องที่1ก็ลอดไปออกในช่องที่3นะคะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะดึงให้กระชับขึ้นค่ะ ชับแล้วเราก็จะสอดลอดไป3ช่องตามแนวของเขาค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็สอดลอด3ช่อง ทุกเส้นเลยนะคะ เราก็ครบทุกเส้นแล้วเราก็ดึงให้กระชับขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็พลิกมาค่ะ ก็หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ จับพลิกไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ พลิกอีก1ครั้งสอดในช่องถัดไป เราก็ลอดมาแบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็จับให้เป็นเส้นตรงกับเส้นด้านล่างนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นที่จะสอดก็อยู่ด้านในนะคะ เราก็ดึงให้เขาเท่าๆกันค่ะ กระชับเท่ากันค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะสอดลอดไป3ช่องนะคะ เหมือนขั้นตอนเมื่อสักครู่เมื่อกี้นี้ค่ะ แล้วก็ครบทุกเส้นแล้วค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาเราก็หยิบเส้นด้านหน้าเราพลิกไปด้านหลังเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้เลยค่ะ ก็สอด ในกลีบถัดมาทำเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นกลีบบัวธรรมดาค่ะ ป้าศรีก็คิดว่า หลายคนก็ทำเป็นค่ะ ก็สอดด้านในนะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็สอดเก็บปลายค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตัด ปลายออกค่ะ เกือบไม่พอค่ะ เราก็จะมาทำในส่วนของกลีบกันค่ะ ป้าศรีก็จะใช้เส้นคู่นะคะ ตัดที่ความยาว 28 เซนติเมตร นี่ก็เป็นกากเพชรใสตา TW ประกบกับเนื้อทรายค่ะ ศรีก็จะมาสอด ในส่วนของกลีบนะคะ ก็สอดเข้าไป ใต้ปลายที่เราตัดเหลือไว้เมื่อกี้นะคะ สอดเข้าไปประมาณตรงนี้ค่ะ ป้าศรีก็จะสอดไปก่อนให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันค่ะ ก็สอดครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ ป้าศรีก็จะจับแบบนี้นะคะ หยิบมาแบบนี้ค่ะ จับพลิกมาแบบนี้ค่ะ จับโค้งไปด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดในช่องถัดมาเลยค่ะ ช่องถัดมานี่นะคะ ก็ดึงไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ จับพลิกมาแบบนี้ค่ะ จับโค้งไปด้านล่างค่ะ จับปลายให้เท่ากันนะคะ แล้วก็สอดในช่องถัดมาค่ะ จะดึงไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันจนครบ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ มันจับได้2แบบนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็จับ อีกแบบหนึ่งเราก็หันทางนี้ค่ะ หันทางนี้ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ จับมาแบบนี้ค่ะ จับพลิกมาแบบนี้ แล้วเราก็สอด ในกลีบข้างๆแบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ แต่ป้าศรีถนัดแบบนี้มากกว่า ป้าศรีก็เลยจะทำแบบนี้ ก็ดึงมาค่ะ จับพลิกมาแบบนี้ค่ะ โค้งไปด้านล่าง แล้วเราก็สอดในกลีบถัดมา พลิกมาค่ะ จับโค้งมาค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ กลีบถัดมาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะบังกันอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะดึงให้เขาเท่ากันนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ จับให้เขาเท่าๆกันค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จับตะแคงแบบนี้ค่ะ จับเส้นด้านหน้าเลยค่ะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ กลีบบัวเนี่ยค่ะ เราก็จะสอดในช่องข้างๆตรงนี้เลยค่ะ จะทะลุออกมา ก็จะทะลุออกมาเราก็จะดึง ไม่ต้องดึงให้เขาแน่นมากนะคะ เขา ป้าศรีต้องการให้กลีบเขา เห็นชัดๆค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ ทำมาทางซ้ายค่ะจะได้ไม่เกะกะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะดึงไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ ก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะจับโค้งมาเป็นกรวยแล้วเราก็สอดในช่อง ถัดมาตรงนี้เลยค่ะ ที่จริงทำเส้นเดียวก็ได้ค่ะ แต่ป้าศรีกลัวเห็นไม่ชัดริบบิ้นป้าศรีมัน มีแต่สีแบบเห็นไม่ค่อยชัด ตรงนี้เขามีหลายเส้นสอดให้เข้าหลายเส้นนะคะ ถ้าเราสอดแล้วมันลอดไปเส้นเดียวอ่ะมันก็คือเส้นสุดท้ายที่เราสอดเข้าไป ก็จะล้างหลุดออกมาได้ง่ายๆค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ครบทั้ง8เส้นแล้วเราก็พลิกมาดูค่ะจัดให้เขาเท่าๆกันค่ะ ถ้าเท่ากันแล้วเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จับ สอดย้อนขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ เขาก็จะมาทะลุ ตรงนี้นะคะระหว่างช่องตรงหน้ากลีบที่แล้วเมื่อกี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็สอดหมดทั้ง8เส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็ครบทั้ง8เส้นแล้วค่ะ จะได้แบบนี้ก็จะบังมองไม่เห็น ทีนี้เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไป เราก็จะหยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะจับพลิกมาแบบนี้ค่ะ จับพลิกมาแบบนี้นะคะโค้งเป็นกลวย ทำเหมือนเมื่อกี้นี้เลยค่ะแล้วก็สอดเข้าตรงนี้นะคะ ช่อง ระหว่างช่องของกลีบเมื่อกี้นี่ค่ะ เส้นก็จะทะลุมาด้านล่างแบบนี้แล้วก็จับให้เขา เข้าที่ แล้วก็จะ ดันมาไม่ให้เขาไปซ้อนกันกับกลีบเมื่อกี้นะคะ ให้เขาเป็นกลีบใครกลีบมันแยกกันอยู่ค่ะ จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ กลีบเขาจะอยู่กลีบใครกลีบมัน ป้าศรีก็จะทำมาทางซ้ายนะคะจับพลิกมาทางขวาค่ะ จับโค้งมาเป็นกรวยค่ะแล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะเขาก็จะเป็นกลีบเรียงกันมาเรื่อยๆค่ะ จับพลิกมาทางขวาแบบนี้ค่ะ โค้งมาค่ะสอดเข้าไปค่ะ ก็ดันมาค่ะ โค้งมาค่ะ แล้วก็ดันกลีบมาค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ จับพลิกมาค่ะ โค้งมาค่ะ ปลายงอไม่ได้จะไม่ทะลุ เราก็จัดให้เขาไปตามทางของเขาค่ะ ตัวนี้ก็ดันมาทางซ้ายค่ะ เอานิ้วประคองให้เข้ามาทางซ้าย จะได้แบบนี้ค่ะ กลีบต่อมาค่ะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ จับมาทางขวาโค้งมาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดอีกทีตอนสุดท้ายค่ะ จับมาทางขวา เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ จับพลิกมาทางด้านขวาค่ะ โค้งมาค่ะ ก็พลิกมาดูค่ะ เดี๋ยวเราก็จัดกลีบให้กลีบเขาเท่าๆกันนะคะ เราก็จะมาดูว่าเขาเท่ากันไหม ไม่เท่าเราก็จัดให้เท่ากันค่ะ กลีบเขาก็จะเรียงกันเป็นกลีบๆไปค่ะ น่าจะเท่าค่ะ ป้าศรีก็วาดเท่ากันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเก็บปลายค่ะ เราก็ตัดทิ้งให้เหลือประมาณ3เซนติเมตรค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดย้อนขึ้นไปด้านบนเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ใส่เหรียญไปตามแนวนี้ได้เลยค่ะ สอดไปตามแนวค่ะ ถ้าเราไม่ใส่ตอนขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ตอนขึ้นผลส้มก็ได้ค่ะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ สวยงามน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ป้าศรีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของป้าศรีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ